แค้นลวงใจรักตอนที่11อสปายคนใหม่ชอนและนาวากลับเข้ามายังเมืองหลวงอีกครั้งมุ่งหน้าไปยังคลือหาดหลังงามของตระกูลอมอนซิริโอทินนาวาเดินตามหลังคนที่ได้ชื่อว่าเป็นสามีเข้าไปอีกไม่กี่อึดใจเขาก็จะได้ผเผชิญหน้ากับศัตรูมาเลขหนึ่งคนที่ยัดเยียดสถานะเมียน้อยให้กับพี่สาวเขาและเป็นคนที่ทำให้นาราต้องคิดสั้นฆ่าตัวตาย พ่อโดนปัดความรับผิดชอบไม่ต้องกลัวนะจะไม่ปล่อยให้ใครทำร้ายนายได้หรอกก่อนจะผ่านประตูบานใหญ่เข้าไปในบ้านชอนก็หยุดคว้ามือมาจับไว้เพื่อจะเดินไปอย่างพร้อมเพียงกันครับผมเชื่อใจคุณหน้าว่าส่งยิ้มให้เขาแม้ในใจจะตื่นเต้นไม่น้อยถ้ว่ากลับรู้สึกสนุกจะมากกว่าพราอนี่คือครั้งแรกที่จะได้เจอหน้ากับชินซึ่งมีสถานะเป็นพ่อสามี หากอีฝ่ารู้ว่าเขาคือน้องสองนาราคงจะสนุกมากกว่านี้ขณะนี้เป็นช่วงเวลาของการรับประทานมื้อเย็นทุกคนลงมานั่งล้อมวงที่โต๊ะอาหารอย่างพร้อมหน้าโดยมีชินผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวนั่งอยู่หัวโต๊ะสีหน้าแต่ละคนเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเชนที่ยังคงหัวเสียเรื่องนาวาไม่หายทำไมพี่ชอนยังไม่กลับมาอีกผมชักเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะครับ ทำไมเหลือแต่เชนหว่วงไอ้นั่นเหรอพี่ชายแกคงไม่ใฝ่ตามเหมือนแกหรอกทำไมคุณแม่พูดอย่างนี้หน้าวาดีกว่าเอรินตั้งหลายคุ้งผมดีใจที่คุณแม่ไม่จับคู่ผมกับเอรินแต่เชนแกกล้าว่าแม่งั้นเหรอเดี๋ยวนี้เห็นคนอื่นดีกว่าแม่ใช่ไหมพอกันได้แล้วรีบกินรีบแยกย้ายชินนั่งฟังอยู่นานจนทนไม่ไหวรีบเอ่อยปากห้ามก่อนจะรำคาญหูไปมากกว่านี้กำลังจะเอื้อมมือมาตักอาหาร พราะว่าสายตาของผู้เป็นพ่อกลายเป็นลูกชายคนโตเดินเข้ามาพร้อมกับใครคนหนึ่งชอนเมื่อทุกคนได้ยินก็หันไปมองผู้มาใหม่อย่างพร้อมเพรียงกันการายิ้มด้วยความดีใจเมื่อเห็นหน้าลูกชายคนโตทว่ากับนึกประหลาดใจที่พาผู้ชายคนนั้นเข้ามาด้วยแทมยังจับมือการราวกับเป็นคู่รักนั่นยิ่งทำให้นึกสงสัยเข้าไปใหญ่สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ชอนยกมือไหว้ทั้งสองท่าน ส่วนคนที่ยืนข้างกันก็ยกมือไหว้ตามมารยาทนาวาจ้องมองไปหน้าของชินแท่ไม่กระพริบตาในที่สุดเขาก็ได้เจอกับคนที่เป็นต้นเหตุให้พี่สาวต้องคิดสั้นเป็นพ่อเขาคนนั้นไม่ยอมรับลูกที่เกิดในท้องนับจากนี้จะทําให้บ้านอมรจิรโยชินลุกเป็นไฟชินเองก็รู้สึกแปลกใจที่ผู้มาใหม่นั้นเอาจจะจ้องหน้าแปลกับคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่สิ เหมือนคนที่มีความแค้นต่อกันมาก่อนอะไรเทือกนั้นแกไปไหนมาตาชอนและทำไมพาไอ้นี่กลับมาด้วยการดาเป็นคุณตั้งคำถามขึ้นเป็นคนแรกนาวาผมคิดถึงคุณมากเลยรู้ไหมพี่ชายยังไม่ทันตอบเชนก็เอ่ยถามนาวาสิก่อนเจ้าตัวจึงหันหน้ามามองชอนเชงตั้งคำถามว่าจะเอาอยัางไงดีชอนคว้ามือเรียวมาจับไว้อีกครั้งก่อนจะส่งยิ้มให้แล้วหันไปมองหน้าคนในครอบครัวเพื่อบอกกล่าวอะไรบางอย่าง ดีเหมือนกันในเมื่อทุกคนอยู่กันอย่างพร้อมหน้าอย่างนี้แล้วผมมีเรื่องจะแจ้งครับผมกับนาวาเราแต่งงานกันแล้วครับไม่จริงแกกำลังโกหกแม่ใช่ไหมตาชอนแกกับมันการดาเขาแทบสุดไม่ได้ยินอย่างนั้นพยายามบอกตัวเองว่าลูกชายสุดที่รักกำลังพูดปดทำไมพี่ทำกับผมอย่างนี้พี่ก็รู้ว่าผมรักนาวาแล้วทำไมไอพี่เลวมึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไง เชนโกรธจนตัวสั่นจ้องมองหน้าพี่ชายพร้อมกับมือไว้แน่นก่อนจะพุ่งตัวเข้าหาโยกหมัดซัดเข้าที่ใบหน้าไม่ยัง้งแกฟังพี่ก่อนนะเชนกูไม่ฟังอะไรทั้งนั้นมึงมันเป็นพี่ชายดีเฮีย้ยไอเฮี้ยชอนอย่ากครับคุณเชนนาวารีบเข้ามาห้ามไม่ให้พี่น้องทะเลาะก,กันถ้าว่ากลับโดนกาดากระชากแขนซะก่อนมานี่เลยไอ,อตัวดีแกกล้าดียังไงมาจับลูกชายฉัน คิดจะเอาทั้งพี่ทั้งน้องเลยเหรอการดากาล่าวหลังจากผักตัวนาวาจนล้มกองอยู่ที่พื้นแล้วนาวาแส้ทำเป็นหน้าสงสารถ้าว่าแววตาและสีหน้าที่ส่งให้การดานั้นกับไม่มีความรู้สึกกลัวแม้แต่น้อยรอยยิ้มที่มุมปากนันทำให้คนสูงไวัยกว่าง้างมือจะปรีเข้าหาอีกครั้งหยุดอยู่ยทุกคนนั่นแหละชินที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่นานถึงกับทนไม่ไหวตะโกนเสียงดังอย่างเดือดดาล ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเชยผักอ,อกวิ่ชายจนเซทลาก่อนจะรีบเดินเข้ามาหานาวาเพื่อช่วยพยุงให้ลุกขึ้นนาวาเจ็บตรงไหนไหมเดี๋ยวผมช่วยชายหนุ่มพยายามจับแขนทว่านาวาปัดมือนั้นออกแล้วพยุงตัวลุกขึ้นด้วยตัวเองพอยังโกรธเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงแรมมากรูดไม่หายไม่เป็นไรเมียฉันดูแลเองได้ ชอนรีบเดินเข้าไปช่วยพยุงนาวายอมรับการช่วยเหลือ,อยังไม่รู้สึกลังเกียจใดๆนั่นต่ไม่เชนยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ยื่งกำหม,มัดมองคนทั้งสองโดวยวตาที่แข็งกร้าวแกกับคนของแกตามพ่อมาที่ห้องรับแขกคนอื่นรออยู่ข้างนอกห้ามเข้าไปเด็ดขาดชินกล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดก่อนจะเดินล่วงหน้าไปก่อนตอนนี้บรรยากาศภายในห้องรับแขกเงียบงนันชายผู้เป็นเจ้าของบ้านนางจ้องหน้าลูกชายและลูกสะภ้ยอยู่นาน ไม่มีคำพูดใดๆออกจากปากชินพอกำลังนั่งคิดอยู่ว่าเคยเห็นผู้ชายคนนี้จากที่ไหนมาก่อนรู้สึกคุณหน้าเหลือเกินเออคุณพ่อมีอะไรจะคุยกับเราเหรอครับชอยมีคนทำลายความเงียบในห้องยังมีหน้ามาถามอีกว่าเรื่องอะไรแกไปเอาใครที่ไหนมาทำเมียทำไมไม่บอกกล่าพ่อกับแม่ก่อนผมขอโทษครับคุณพ่อที่ไม่ได้บอกคือผมกับนาวาเรารักกันมากจนเผอมีอะไรกันไปแล้ว ผมจะต้องรับผิดชอบครับไม่เห็นจะต้องรับผิดชอบถึงขั้นนี้ก็ได้คนอย่างแกไม่น่าพลาดผมถึงยังไงตอนนี้ผมก็เป็นสะพ้ายของบ้านหลังนี้แล้วคุณพ่อกับคุณแม่คงไม่มีทางปฏิเสธได้แล้วล่ะครับหูป,ปากฉันไม่ได้ถามแต่นาวางเงียบฉันเป็นฝ่ายปรางไว้สิเองกลัวว่าความร้นจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีกผมไม่อยากแต่งงานกับเอรินครับคุณพ่อ ผมรักนาวาไม่ใช่เอรินหากผมบอกอย่างนี้คุณพ่อกับคุณแม่คงไม่ยอมจึงตัดสินใจจะทําอย่างนี้ผมต้องกราบขอโทษคุณพ่อด้วยนะครับว่าแล้วชอนก็นั่งลงบนพื้นก่อนจะก้มกราบแทบเท้านาวายังคงนั่งนิ่งมองเขาอย่างไม่รู้สึกรู้จักอะไรหากจะให้ทําอย่างนั้นไม่มีทางเไปได้แน่นอนถึงยังไงก็แก้อะไรไม่ได้แล้วนี่จะย้ายมาอยู่ที่นี่หรือจะซื้อบ้านใหมล่ล่ะ ชินเองก็ใช่ว่าจะใจร้ายใจดำเพียงแต่โกรธที่ลูกชายไม่ยอมปรึกษาเรื่องสำคัญขนาดนี้ขอบคุณครับคุณพ่อผมว่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่ก่อนแล้วค่อยหาบ้านทีหลังครับยังไงพ่อก็ยินดีด้วยนะรักกันให้นานๆขอบคุณครับคุณพ่อรอยยิ้มบนใบหน้าชินทำให้นาวาถึงกับไม่พอใจเขาอยากเห็นอีกฝ่ายโกรธจนตัวสั่นโกรธจนช็อกเสียสติไปได้ก็ยิ่งดีทำไมถึงได้ยอมรับง่ายๆอย่างนี้ล่ะ นาวากลาบขอพระคุณคุณพ่อฉันสิเมื่อเห็นนาวานั่งนิ่งมองไร้ซึ่งรอยยิ้มชอนก็พยายามส่งเสียงบอกกล่าวขอบคุณครับคุณพ่อที่เมตตาผมในเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้ฉันก็ต้องยอมรับนั่นแหละว่าแต่นายเป็นใครมาจากไหนชื่อเสียงเรียงนามฉันยังไม่รู้จักเลยผมชื่อนาวาครับเป็นคนชนบุรีแต่ตอนนี้อยู่ตัวคนเดียวไม่มีญาติที่ไหนมีพี่สาวคนเดียว ก็ต้องมาตายเพราะคนใจร้ายใจดำคนหนึ่งนาวาชอนรีบส่งเสียงเตือนสติเพราะกลัวว่อีกฝ่ายจะระเบิดความแค้นออกมาเขาไม่อยากให้ผู้เป็นพ่อต้องมารับรู้เรื่องพวกนี้เรื่องที่นาวาเป็นน้องชายนาราต้องเป็นความลับตลอดไปเขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นใครทาําพี่สาวนายตายงั้นเหรอชินแทบไม่สนใจลูกชายพ่ออยากรู้เรื่องพี่สาวของนาวามากกว่าคือผมต้องขอโทษคุณพ่อด,ด้วยครับ พอดีว่าไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วเห็นสีหน้าและแววตาของชอนเขาจึงยอมจบเรื่องนี้ไว้สิก่อนแต่คนอย่างเขาไม่มีทางหยุดแค่นี้แน่เพราะนี่มันแค่น้ำจิ้มเท่านั้นฉันขอโทษที่ถามเอาเป็นว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังนี้คิดซะว่าเป็นบ้านของตัวเองแล้วกันนะขอบคุณครับคุณพ่อไม่มีอะไรแล้วพามียไปพักผ่อนเถอะพอจะนั่งอ่านหนังสือต่อแล้วครับคุณพ่ออ้อ และไม่ต้องห่วงเรื่องหนูเอรินนะพ่อจะจัดการให้เองขอบคุณครับคุณพ่องั้นผมกับนาวาขอตัวก่อนชอนรีบจูงมือนาวาออกมาจากห้องพอยังรู้สึกโมโหที่เจ้าตัวเอาเรื่องพี่สาวไปพูดให้ผู้เป็นพ่อฟังผมเดินเองได้นะเอ่ยพางบิดข้อมือตัวเองไปด้วยทาไมนายต้องพูดเรื่องนาราให้คุณพ่อฟังเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่ให้ใครรู้เรื่องนี้ ผมขอโทษพอดีพังปากไปนะอย่าให้มีข่าวหน้าแล้วกันถ้ามื่อะไรที่ครอบครัวจะรู้เรื่องนี้รับรองว่านายได้เจอดีแน่คุณกล้าขู่ผมหรอทำไมจะไม่กล้าเพราะตอนนี้เราเป็นผัวเมียกันแล้วผัวจะจักเตือนเมียให้ประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งดีๆมันไม่ผิดหรอกนะผมรู้แล้วหนะ้าว่าควรทำตัวยังไงเอาเวลาไปเกีย้ยกล่อมแม่คุณให้ยอมรับผมเถอะแล้วก็ปล่อยผมได้แล้วผมเจ็บชอนยอมปล่อยแต่โดยดี เขาโกรธจนลืมตัวบีบสะแรงจนบริเวณข้อมือล่างเล็กแดงไปหมดฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจให้นายเจ็บนี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจนะยังแดงขนาดนี้ถ้าตั้งใจผมไม่ตายหรอกหรอก็อกกคนมันโมโหนี่นะช่วยไม่ได้ในเมื่อนายเป็นคนทำให้ฉันโกรธเองอยากจะง้อนายด้วยคำพูดที่หวานกว่านี้แต่ก็ไม่กล้ายังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าเป็นคนผิดนาวาทำหน้างงง,งุม้มก็จะเดินเบียดตัวเขาไปโดยเร็ว ถาว่ากับเจอใครบางคนยื่นกอดอกขวางทางอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ใครที่ไหนหากจะเป็นเชนนั่นเองชายหนุ่มรอเวลาให้ทั้งสองคนออกมาอย่างใจจดใจจ่อเพื่อจะได้เคลียร์เรื่องทั้งหมดกับนาวาคุณเชนเมื่อรู้ว่าเป็นใครนาวาก็เบิกตามองด้วยความตกใจก้าวถอยหลังกลับไปจนแผ่นหลังประทัาก,กับแผงอกของผู้เป็นสามีมีอะไรไอเชนคนเป็นพี่ถามน้องเสียงเข้ม ยกมือขึ้นมาวางบนไหล่ของนาวาเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของผมขอคุยกับนาวาเป็นการส่วนตัวไม่ได้ฉันกำลังจะพาขึ้นห้องเลือกของแกกับนาวามันจบแล้วไอ้เชนไม่ไม่มีทางจบถ้าเป็นคนอื่นผมจะไม่ว่าสักคำแต่เป็นพี่พี่ทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไงคนที่นาวาจะแต่งงานด้วยเป็นพี่แล้วทำไมไม่มีใครบอกผมเลยคิดว่าผมเป็นไอ้งั่งคิดจะหลอกยังไงก็ได้หรอ ตั้งใจจะสงบสติอารมณ์เพื่อจะได้ปรับความเข้าใจกับนาวาอีกครั้งทว่าเมื่อได้ยินคำพูดของพี่ชายจุดที่รักก็ทนไม่ไหวและเบิดอารมณ์ออกมาอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ฉันรักแกนะเชนทุกอย่างที่ฉันทำก็เพื่อแกรู้ไว้ซะฉันยังยืนยันคำพูดเดิมไปกันเถอนนาวาว่าแล้วก็คว้าข้อมือน,น้อยๆให้เดินตามหลังไปทราว่าเชนไม่ยอมคว้ามืออีกข้างของนาวาเอาไว้ จนเจ้าของแร่งบอกบางแทบจะฉีกเป็นสองท่อนมึงรักตัวมึงเองมากกว่าไอพี่เฮียนาวามากับผมผมมีเรื่องจะคุยด้วยปล่อยครับคุณเชนปล่อยเมียกูกูไม่ปล่อยมีอะไรไหมนาวันแกยิ่งก้าวเร้วขึ้นเรื่อยๆนะเชนก็เพราะมึงนั่นแหละจตไม่กูต้องเป็นอย่างนี้ปล่อยนาวาเดี๋ยวนี้ชนพยายามควบคุมอารมณ์เพราะไม่อยากจะทำร้ายน้องชายไม่ พูดคำนั้นจบชอนก็ส่งหมัดเข้าไปชกที่ใบหน้าน้องชายสุดแรงไว้ What? แต่เชนการดาเดินเข้ามาเห็นพอดีจึงรีบปี่เข้าไปประคองลูกชายคนเล็กไว้เอื้อมมือขึ้นไปลูกกอบหน้าเบาๆด้วยความเป็นห่วงทำไมต้องทำน้องอย่างนี้แกเป็นบ้าไปแล้วเหรอชอนผมจำเป็นพ่อเชอนไม่ฟังอะไรเลยทะเลาะก,กันเพราะคนตำตามคนเดียวพวกแกมันบ้าไปแล้วตั้งแต่มีตัวกาลากีนีเข้ามาในบ้าน ทุกอย่างก็ย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆแกไม่น่าเอามันเข้ามาในบ้านเลยแต่ชอนไม่ต้องพามันอยู่ที่นี่ให้แม่เห็นหน้าจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปฉันไม่อยากเห็นหน้ามันต้องขอโทษด้วยนะครับคุณแม่พอดีว่าคุณชอนจะพาพงมาอยู่ที่นี่ด้วยกันยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับหน้าว่าตอบกลับด้วยคําพูดอันแพร่ราะอบวกกับน้าเสียงที่โยวโมโหทาให้การด่าเดือดดานยิ่งขึ้นฉันไม่มีทางนับแกเป็นลูกสะภ้ายหรอกอย่ามาเรียกฉันว่าแม่ สะใภ้ฉัมีคนเดียวก็คือหนูเอรินคงไม่ทานแล้วล่ะครับพ่อแบ่งประจําตระกูลอยู่ในมือผมแล้วเจ้าตัวว่าพังยกแหวนให้แม่สามีดูตั้งใจจะยั่วมโมโหให้ถึงที่สุดอยากจะเห็นบ้านหลังนี้ร้อนเป็นไฟเกยกล้าเอาแหวนประจําตระกูลให้มันเหรอเอาคืนมาตัวนี้การดาพุ่งตัวเข้าหาเพื่อจะแย่งเอาแหวนคืนมาแต่ลูกชายคนโตรีบรังตัวไว้ซิก่อนคงให้ไม่ได้หรอกครับ พ่อคุณชอนนี้ผมแล้วนี่นาพอได้แล้วนาวาชอนหันไปตะวดัดก็จะหันกลับมามองหน้าผู้เป็นแม่อีกครั้งผมขอตัวก่อนนะครับคุณแม่ชอนรีบจุงมือนาวาออกไปจากตรงนั้นเดินตรงเข้าไปยังห้องนอนเพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทเพราะเขารู้ดีว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีใครยอมใครไอ้บ้าเอาแหวนขึ้นมาเดี๋ยวนี้นั่นคือเสียงส่งท้ายก่อนจะเข้ามาในห้อง เข้ามาในห้องแล้วชอนก็ยืนเท้าเสเอลถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่าหัวคิ้วขมวดมุ่นเข้าหากันบ่งบอกว่าเจ้าตัวกำลังมีเรื่องเครียดมากแค่ไหนทำไมนายชอบยั่มมวโมโหคนอื่นนายบอกว่าจะทำตัวดีๆถ้าทำตัวแบบนี้จะไปได้สักกี่น้ำนาวายเดินเข้ามายืนซ้อนหลังชายหนุม่มก่อนจะอบกอดเอาไวา้แนวแก้มขาวลงบนแผ่นหลังอย่าอ่อนอ้อนวังจะให้เขายอมใจเย็นลง ผมขอโทษก็แม่คุณมาหาเรื่องผมก่อนนี้นะอีกอย่างน้องชายคุณเคยทำอะไรกับผมไว้บ้างผมไม่มีทางลืมหรอกนะฉันเข้าใจแต่ในเมื่อนายตัดสินใจมาเป็นสปายบ้านหลังนี้แล้วก็ต้องยอมรับสิ่งที่มีอยู่ก่อนให้ได้ต้องทำทุกอย่างให้คนที่นี่รักให้เร็วที่สุดเข้าใจไหมเข้าใจแล้วครับทำไมคุณทำหน้าซีเรียสขนาดนั้นล่ะเดี๋ยวจะแก่เร็วนะ มือเรียวรูปคำบริเวณหน้าท้องที่เต็มแน่นไปด้วยหลอนซิกแพ็กจนชายหนุ่มเริ่มใจเย็นลงวางมือทับท่ามือน,น้อยๆก่อนจะหมุนตัวกลับมาเผชิญหน้ากันทำไมาจู่ๆถึงได้อ่อนฉะล่ะก็ผมไม่อยากให้คุณคิดมากนี่เวลาคุณโกรธหรือมโมโหโม,มันไม่สะดวกเอาซะเลยแค่คนในบ้านคุณผมก็รับมือแทบไม่ไหวแล้วยังจะให้มาต่อกรนกับคุณอีกผมคงเป็นบ้าตายแน่ๆเขาบอกเหตุผลไปด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ฉันจะพยายามไม่โมโหใส่นายแล้วกันส่วนนายก็อย่ายัวมม่วโมโหฉันเข้าใจไหมผมก็จะพยายามเหมือนกันครับคนพูดสงสายตายัว่วยนพองทางลูกมือบริเวณแผงอกแกร่งมีหรือที่ผู้ชายไว้กกลดมันอยากชอนจะยอมปล่อยให้ช่วงเวลานี้มันผ่านไปโดยไม่จัดการอะไรยินดีต้อนรับสู่ห้องนอนของฉันฉันจะพานายไปพิสูจน์ว่าเตียงมันนุ่มแค่ไหน ว่าแล้วก็ช้อนตัวอุ้มขึ้นในท่าเจ้าสาวรมเรียใบหน้าด้วยแววตาหงึกกระหายผมอยากรู้จะแย่แล้วนาวาประทับรินฝีปากลงบนแผงอก,อกของเขาอย่างนุ่มนวลก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองด้วยแววตาหวานหยาดเยิ้มหลังจากได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ใกล้ชิดกันทำให้เขาไม่เขินอายที่จะแสดงความต้องการต่อหน้าปลดปล่อยความเป็นตัวเองให้ผู้ชายคนนี้ได้รู้จักทุกซอกทุกมุม ตามที่ใจเขาต้องการ